ครับการฝึกด้านปัญญานะครับ ก็คือการฟังการดูการคิดนะครับการ เอ่อเพื่อจะเอามาพิจารณานะครับในการเพื่อที่จะ มาพิจารณาอีกรอบหนึ่งที่ว่าเราฟังมาแล้วเขา พิจารณาตามความจริงนะครับ เพื่อจะได้ให้เรารู้แจ้งนะครับ ตาม รู้แจ้งเห็นจริงนะครับ ตามที่ เขาได้ฟังมาครับได้พูดได้ฟังมานะครับผม
เออ เอาต่อ
ฝึกฝนด้านปัญญานั้นก็มีด้วยกันสามอย่างนะครับคือ เออสุตตมยปัญญาคือ
เอาเขาพูดไปแล้วเมื่อกี้สุดอ่ะ ฮะ
ไอ้คนละแบบนะครับ ก็คือเอ่อการรู้เกิดจากไอ้ปัญญาเกิดจากการฟังนะครับจิตจินตามยปัญญาคือ
เอาพอมันเอียงหันมาทางนี้อ่า
ความรู้เกิดจาก
เออ
การพิจารณาเมื่อเมื่อได้ฟังมาแล้วก็พิจารณาตามครับ
เออ
ภาวนามยปัญญาคือการปฏิบัติหรือการพิจารณาการเจริญจิตตภาวนา
เออ
เมื่อไอ้เมื่อพิจารณาแล้วก็มาปฏิบัติตามครับ
เออโอ้ยธรรมดา
ที่เป็น เป็นคาถาเป็นสุภาษิต เป็น
ใจให้มีสมาธินะผม ฝึกฝนกายมีสมาธิหมายถึงว่าการสมาธินี่ไม่จำเป็นต้องนั่งหลับตา โดยส่วนเดียวการสมาธิหมายถึงว่าการทำทุกอย่างอะไรก็ได้ที่ว่าเรามีสมาธิตลอดเช่นครับผมในการพูดนี้ผมมีสมาธิในการพูดสื่อสารให้ผู้อื่นฟังครับผมนี่ก็เป็นการฝึกสมาธิอีกอย่างหนึ่งครับผม การฝึกสมาธินี้ก็แยกออกเป็นสามก็คือคณิกสมาธิคณิกสมาธิก็หมายถึงว่าสมาธิชั่วขณะหมายถึงว่าเรากำลังทำอะไรชั่วขณะเช่นเรากำลังขับรถเรากำลังยืนพูดขณะนี้อยู่ก็คืออยู่ในคณิกสมาธิ อุปจารสมาธิหมายถึงว่าสมาธิอารมณ์กรรมฐานชั่วหนึ่งหมายถึงว่า เวลาเรามีคณิกะเรามีอุปจารสมาธิแล้วเนี่ยเราจะไม่มีพวกเสียงหรืออารมณ์แปรปรวนมากระทบในการทำให้การนั่งสมาธิหรือว่าเราในการทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสามารถหลุดได้ง่าย ครับผมอัปปมานาสมาธิหมายถึงว่าสมาธิขั้นสูงหมายถึงว่าสมาธิขั้นสูงหมายถึงว่าเรามีสมาธิที่ว่า